โห ยามเย็นสวยมาก นี่คือพระบรมมหาราชวังนะคะ ท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่สนามหลวง เพื่อที่จะไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุและก็พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะคะ ที่ถูกเชิญมาจากประเทศอินเดีย ตอนนี้เราก็มาที่นี่ก่อนนะคะ นี่ อันนี้มีผู้คนนะคะเข้ามาเที่ยวชมมากมาย แล้วก็ที่ใส่ชุดขาวมาก็คือเพื่อที่จะ มานมัสการกราบสักการะบูชานะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ yasotharaจะเอาภาพอันนี้ ที่ยื่นออกมานี้นะคะ ก็จะเป็นจตุรมุขนะคะ ที่พระมหากษัตริย์ในสมัยอดีตแต่ก่อนนะคะ ก็พระในหลวงรัชกาลที่5นะคะ เคยมานั่งอยู่กับพระบรมวงศานุวงศ์แม้แต่ ในหลวงรัชกาลที่9ก็คงออก เสด็จออกมาและในหลวงรัชกาลที่10พร้อมกับพระราชินีนะคะ พร้อมกับพระราชวงศ์ชั้นสูงนะคะ ก็อาจจะเสด็จมา ที่นี่นะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจตุรมุขนะคะ ก็จะมีพระมหากษัตริย์เสด็จออกมานั่นเองนะคะ ก็ เป็นความงดงามแล้วก็มีผู้คนเข้ามา บูชามาเข้าเฝ้านะคะ ถวายพระพรมากมายนะคะ อันนี้จตุรมุขประวัติศาสตร์ สาธุสาธุสาธุ สวยงามมากนะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์นะคะ